ขั้นตอนการกรอกแบบฟอร์มขอความอนุเคราะห์ฝึกงาน สเต็ปที่ หนึ่ง กรอกรายละเอียดในแบบฟอร์มให้ครบทุกช่องและอ่านได้ง่าย กรอกข้อมูลส่วนตัว กรอกข้อมูลหน่วยงานที่ฝึกงาน สเต็ปที่ สอง ส่งแบบฟอร์มให้อาจารย์เซ็นพิจารณา วงเล็บนักศึกษาที่ยื่นฝึกงานต่างจังหวัดให้พาอาจารย์นิเทศมาตอนยื่นเอกสารด้วย สเต็ปที่ สาม นำแบบฟอร์มขอความอนุเคราะห์พร้อมสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน วงเล็บสำเนาถูกต้อง ยื่นให้กับเจ้าหน้าที่ ณ ฝ่ายบริการการศึกษา วงเล็บ เจ้าหน้าที่จะตรวจสอบความถูกต้องของเอกสาร โดยใช้ระยะเวลาในการดำเนินการ สามถึงห้า วัน ขั้นตอนการเตรียมเอกสารแบบตอบรับและแผนที่ สเต็ปที่ สี่ เมื่อถึงกำหนดรับหนังสือ ให้นักศึกษาตรวจสอบความถูกต้อง และนำไปยื่นให้กับหน่วยงาน พร้อมแบบฟอร์มแบบตอบรับ สเต็ปที่ ห้า เมื่อหน่วยงานเซ็นตอบรับเข้าฝึกงานเรียบร้อยแล้ว นักศึกษาจะต้องนำแบบตอบรับที่มีลายเซ็นหน่วยงานที่ฝึกงาน และแผนที่ที่ฝึกงานให้กับเจ้าหน้าที่ ณ ฝ่ายบริการการศึกษา สเต็ปที่ หก รับหนังสือส่งตัวนักศึกษาฝึกงานก่อนเข้ารับการฝึกงาน ข้อควรระวังเพื่อไม่ให้เกิดความล่าช้าในการส่งเอกสารและแก้ไขเอกสาร หนึ่ง นักศึกษาจะต้องถามหน่วยงานที่ฝึกงานให้ชัดเจนว่า ถ้านักศึกษาจะต้องทำหนังสือฝึกงาน จะต้องเรียนใคร และจะต้องเป็นตำแหน่งในระดับหัวหน้าขึ้นไป เช่น ผู้อำนวยการโรงพยาบาล นายกเทศมนตรี ผู้อำนวยการเขต ผู้จัดการธนาคาร สาขา หัวหน้าฝ่าย หัวหน้าแผนก หัวหน้าสำนักงาน ประธานกรรมการ กรรมการผู้จัดการเป็นต้น สอง ชื่อหน่วยงานที่นักศึกษาไปฝึกงาน จะต้องใช้ชื่อบริษัทที่จดทะเบียนเท่านั้น สาม ที่อยู่ของหน่วยงานที่นักศึกษาฝึกงาน จะต้องเป็นที่อยู่ของสถานที่ที่นักศึกษาฝึกงานเท่านั้น ไม่ใช่สำนักงานใหญ่ เนื่องจากข้อมูลดังกล่าวจะต้องเป็นข้อมูลที่ให้กับอาจารย์นิเทศนักศึกษา สุดท้าย อย่าลืมกรอกเบอร์โทรของนักศึกษาที่สามารถติดต่อได้ในกรณีที่เกิดปัญหาเกี่ยวกับเอกสาร